สวัสดีค่ะ มาพบกับเกม FC Mobile นะคะ พอดีนัดกับชาว FC ไว้นะคะวันนี้ ก็ทำตามนัดนะคะ ไม่อยากผิดนัดนะคะ แล้วก็ถ้าเลื่อนนัดจะบอกนะคะ <laughs> มือใหม่นะคะ 40,200 ถ้วยนะคะ สวัสดีค่ะ givememessi ว้าว ยินดีที่ได้มาเล่นด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่มาคอมเมนต์มาดูคลิป ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ OVR 101 ว้าว ถ้าเกลแพ้เกลก็เขินนะ อย่างเงี้ย OVR 101 แกน FC เรา OVR 101 มือใหม่ แบบพี่เต๋าเลยมือใหม่ ถ้าแม่แพ้นี่แม่เขินเลยเด้อ <laughs> น่า เตะสวนกลับมาเลยค่ะ สุดยอด เล่นดีกว่าตอนที่เกล101อีก <laughs> เล่นดีกว่าเยอะ ตอนที่เกล101ยังเดินต้วมเตี้ยมอยู่เลย วิ่งวิ่งอ้ายอ้ายอ้าย โอ้ สกัดเกลล้มเลย นี่เดี๋ยวเกลจะสกัดขานะคะ เตะออกไปเลย <laughs> จูนจูนนะคะ ทำไม OVR 101 แต่ทำไมรู้สึกจะเตะเขายากยาก <laughs> ทำไมมันดูยากจังเลยอะ ตายแล้วตายแล้ว ตัวเขาวิ่งแทบจะสูสีกับเกลแล้วเนี่ย อย่านะ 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 นี่วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อน ไปไปถึงคิวเกลแล้วนะ อ้าว อ้าว ยังไง ยังไง ยะ ยะ อ้ายเข้าแล้วพี่ซาร่า เย้ เข้าแล้ว <laughs> พี่ซาร่า ท่าของเขาจะเท่มาก พี่ซาร่าเก่งมาก เยี่ยมเยี่ยม พี่ซาร่า
พี่ซาร่าเข้าแล้วเหรอ
ใช่ พี่ซาร่า คนที่ใช้ท่าประจำตัวว่ายอ่ะ บอกแล้วถ้าแพ้นี่เขินน่ะ ยังเขินน่ะ หมายถึงแม่นะ <laughs> ต้องชนะไว้ก่อนแหละ เขิน FC เอาอีกลูก เอาอีกลูก เดี๋ยวอีกลูก อย่าเพิ่งหมดเวลานะ เย่ แมตช์แรก 1-0 นะคะ แมตช์แรก 1-0 เกียวชนะ เกียวชนะแล้ว <laughs> ครั้งแรกของวันนี้ <laughs> เล่นกับมือใหม่ด้วย นี่ไง เห็นไหม ภารกิจประจำวันส่งลูกสำเร็จ เกียวไม่โกหกนะทุกคน ครั้งแรกจริงๆ ชนะครั้งแรก ระหว่างรอเกี่ยวไปรับของก่อนแล้วกันนะคะ อ๋อ ไม่ใช่เล่นเสร็จ8เกม skill หรือ8แมตช์ อะไร อ๋อ รับผิด อ๋อ เดี๋ยว อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ โห บุกเขา FC 101 เขาถึงได้แบบ ตามเกลทันอะ โห กรอบสีแดงเต็มเลย อ้าว อีกแล้ว คอยจะเตะออกอยู่เรื่อยเลย โอ้โห อะไรกันเนี่ย วุ่นวาย วุ่นวายมาก อุ๊ย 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 ตาเกลแหละ เอาละ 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 อ้าย โดนสกัดลูกออกหมดเลย จะยิงจักหน่อย โอ้โห กุมขมับเลยเมื่อกี้ นึกว่าจะรับไม่ได้ซะแล้วโก เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่ เล่นกับ FC สนุกมากๆเลย มันแบบว่า ไม่ค่อยเครียดด้วยแบบว่าถ้าโหเมื่อเช้าตึงจัดเลย เจอตำนาน <laughs> ตึงเลย นี่ หรือ FC เอา ID สำรองมาเล่นกับเกลหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แบบจะได้ OVR แบบน่ารักไง ว้ายว้ายว้ายไปไหนไกลมาก เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยเกลจะยิงอ้ายอ้าวแย่งลูกได้แล้วจ้า จัดเลยจ้า อืมนี่ พี่ซอน เข้าแล้วพี่ซอน เย่เย่พี่ซอนสุดหล่อ เย่เข้าแล้วนะคะ พี่ซอน ปัง โอเค อ้อย หมดเวลา จบเกม แมตช์ที่2 1-0 นะคะ ชนะได้ไง วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ชนะนะคะ 2 แมตช์แล้ว เพราะว่า FC OVR น้อยนั่นเองนะคะ ถ้า FC OVR 108 109 เท่าเกล จะแบบโหดมากแน่เลย <laughs> คงแบบสุดๆอะ รอ FC เชิญ FC ก็ไม่เชิญสักที FC ลืมหรือเปล่าว่าเล่น3แมตช์ สงสัย FC จะลืม FC ต้องเพิ่งเล่นเกมนี้แน่ๆเลยหรือเปล่า <laughs> หรือ ID สำรอง อ้าว ไป ลุย เอาไงดี เอาไงดี มันเตะยากอะแบบเนี้ย งงว่าเล่นยังไง อ้าว ส่งต่อเลยจ้า เอายิง ยิง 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 เย้ พี่ซานิตี้ใช่ไหม หรือเปล่า เย่เย่ เข้าแล้วสวยงาม นานๆจะเห็นเตะเข้าสักที พี่คนเนี้ย นักเตะเกลเนี่ย โอ้ย เคลียร์ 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 เคลียร์เลย เคลียร์ไปไกลๆเลย เอาแล้ว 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 เดี๋ยวเกลจะบุกแล้วนะ เฮ้ย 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 เอ้ย โอ้ย รับได้ โกเรารับได้ เกือบเลยแกน เมื่อกี้
เกือบไปแล้วจ้า
ใช่
เมื่อกี้แม่พูดว่าใช่หรือว่าไม่
ใช่ใช่ เกือบแบบประมาณว่าเกือบเลย เอ๊ะเขามีท่าแบบหมุนเหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท่าอย่างเท่อะอุ๊ย ชอบอะท่าสับขาหลอกหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ท่าสับขาหลอกหรือเปล่าคะ โอ้ท่าอย่างแบบเท่อะ ชอบอะ มันสามารถใช้เพชร1,000ซื้อได้หรือเปล่า ท่าแบบหมุนเมื่อกี้ ชอบมากเลย อุ้ย เกือบไป อุ้ยท่าอย่างเท่จริงๆอะชอบอะหมุนติ้วเลย หมุนไปหมุนมา เกลอยากได้อะท่าเนี้ย แนะนำหน่อยนะคะว่าเป็นท่าอะไร อยากได้ มันใช่ท่าสับขาหลอกหรือเปล่า เพราะเกลยังไม่ได้ซื้อนะคะเพชร น่า โอ้ยหมุนอีกแล้วอะท่าอย่างเท่เลยอะชอบอะ ของเกลไม่มีสักคนเลยหมุนแบบเนี้ย นี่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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โหแลดู วุ่นวายมากเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยสับขาหลอกหรือเปล่าอะใช่เปล่า อ้อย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  โอ้โห สุด FC สู้มากอะสุดอะ จบเกมแล้วนะคะ ครบ3แมตช์แล้วนะคะก็ขอบคุณ FC นะคะที่ ติดตามช่องเกลแล้วก็ มาเล่นเกมด้วยกันนะคะแล้วก็รับชมคลิปเกลมาตลอดก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะเอาไว้มาเล่นกันใหม่นะคะเพราะเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะเอาไว้มาเล่นกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ